สวัสดีครับ วันนี้เรามารับเด็กหญิงครีมอีกแล้วนะเนี่ย
สวัสดีนะฉันเองนะ
เธอเป็นใครอ่ะ
ฉันคือดิสนีย์ฉันคือหญิงครีม
ครีมเรามา
เหมือนอ้วนๆนะแต่จริงๆผอมมากเลยนะ
รับเด็กหญิงครีมเหมือนเดิมวันนี้
วันนี้เราก็ได้ขนมปังด้วยเต็มถุงเลย นี่ไง นี่ขนมปังของข้า
ไปเอาแต่ของเขามา
แล้วก็ไม่กินนะคะ
เต็มบ้านอยู่เลย
อันนี้ก็เหลือนี่อันนี้นี่
เอาแล้วได้เอามาไหม
หาไม่เจอ
เอาแล้วไหนบอกว่ามันเหลืออยู่ทำไมไม่เอามา
ร้านยายการ์ตูนอะ ทำงานอยู่นั่น
เหรอ
แล้วก็ถามว่าคิมมี่เธออยากกินอะไรฉันก็เลยบอกว่าฉันอยากกินอันนี้แล้วก็อันนี้
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เหรอ
เก็บไว้ให้
เราก็เดินเส้นเคยนะครับ
แบกเราไหมแบกเราไหม
แบกเหรอ เราก็เดินคนเดียวเราก็จะตายอยู่แล้ว โควิดกะยาน
คนอยู่บ้านก็อยากเมื่อก่อน
เงินกระชอด
ไม่ช็อตสิ
เงินเดือนสิออกย้ำได้กับบ่ฮู้ อีกกี่วันนะเงินเดือนจะออกแล้ว
อีก3 วัน
3 วันแล้วนะ
โอ๊ยเราเหนื่อยแล้วแหละต้องผ่อนแม่ดีกว่า
เราต้อง เข้ามานี่ต้องนอบน้อมนะฮะ ต้องนอบน้อม
ไม่งั้นหัวก็จะโนได้นะคะ
นะครับผม เดินเดินเดิน ครีมเดิน อะไรนะ
เหนื่อยแหละ เหนื่อย
เราเดินขึ้นโนนนะครับผม เราเดินขึ้นโนน หน้าเลยกล้อง กำลังเดินขึ้นโนนตอนนี้
เนิน
โอ้โอ้เนิน โนนโนน ตอนนี้บรรยากาศ ลมเย็นดีนะครับแล้วก็แบบว่า ฝนสิตก มื้อแลงประมาณตี 3ครับผม พยากรณ์อากาศประเทศเกาหลีนี่ ตรงนะครับตรง อันตี 3ก็คือตี 3ฝนตกแน่นอนนะครับมื้อแลง ตายแล้วครับมึงลายขาลอยไปแล้ว เดินขึ้นทุกวันเดี๋ยวก็จะผอมเองนะครับ แล้วก็มาเจอ เนินหน้าบ้านอีกนะครับผม เนินหน้าบ้านเราอีกนะครับผม โอ้ ถึงหน้าบ้านเราแล้วครับผม เราก็จะกดรหัสเข้าไป เซินถึงบ้านเราแล้ว อันนี้คือบ้านเราเองนะครับผม
นี่ก็คือสิ่งที่เราได้มานะคะ
ขนมปัง <laughs> อันนี้อะไร ปลาแห้ง <laughs> ขนมปัง ของฟรีนะครับ ของฟรี อันนี้เราไม่ได้โปรโมทนะครับ เราซื้อมากิน อันนี้ก็จะเป็นมุม ร้องเกะ มุมร้องเกะ นี่นะครับ มุมร้องเกะเรา บรรยากาศบ้านเรา อันนี้เราทำกับข้าวไว้ให้เด็กหญิงครีมกินนะครับ มันจะเป็น อันนี้ ต้มมาม่าทรงเครื่อง <laughs> อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นน้ำซุป เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยหญิงครีม
บ๊ายบาย